รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก เบนดริก เบรก หนึ่งร้อย ปีแห่งความปลอดภัย มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก เป็นทุกอย่างเพื่อทุกโมเมนต์ New เอ็ม จี อี เอส Comfortable ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราสองคนเช่นเคยเลยนะคะในรายการ
Motor Running ค่ะ ก็จะเจอหน้าเราแบบนี้นะคะ ทุกวันพฤหัสบดีค่ะ ตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
ค่ะ แล้วก็ช่วงแรกของรายการนะคะ ก็คือช่วง Text Time นั่นเองค่ะ วันนี้จะเอาเทคโนโลยีอะไรมาฝากนั้นไปติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
ท่ามกลางยุคสมัยที่รถไฮเปอร์คาร์ต่างก็หันไปพึ่งพาการใช้พละกำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้า สตาร์ทอัพสัญชาติจอร์เจีย นีลูกลับเตรียมเปิดตัวไฮเปอร์คาร์ทรงสวยรุ่นแรก นีลู ยี่สิบเจ็ด ซึ่งจะใช้เครื่องยนต์ วี สิบสอง เป็นต้นกำลังแบบอนุรักษ์ การจัดแสดงตัว prototype ต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรกจะมีขึ้นในงาน Pebble Beach Concours Elegance วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้ บริษัทนีลูก่อตั้งโดยนักออกแบบยานยนต์สัญชาติจอร์เจีย เชื้อสายรัสเซีย ซาชา เซลิพานอฟ อดีตหัวหน้าทีมออกแบบของแบรนด์ดังอย่างโคนิเซก แลมโบกินี และบูกาติ ในเบื้องต้น นีลู ยี่สิบเจ็ด เป็นรถสปอร์ตในกลุ่มไฮเปอร์คาร์ที่ออกแบบมาสำหรับวิ่ง track เท่านั้น ตัวรถอยู่ในรูปโฉมของรถสปอร์ตทรงเปรียว ห้องโดยสารสองที่นั่ง หลังคาแบบเครื่องบินเจ็ต ประตูปีกนกแบบ Gull Wing Door แชสซีคาร์บอนไฟเบอร์ โมโนคอก และระบบกันสะเทือนแบบก้านกระทุ้ง สไตล์รถแข่ง อุปกรณ์มาตรฐานมีชุดไฟ แอล อี ดี รอบคัน ชุดเบรกคาร์บอนเซรามิกของ Brembo จานดิส ซี ซี เอ็ม อาร์ Plus ของ Brembo ชุด kit คาลิเปอร์ จี ที บี เอ็ม ของ Brembo ล้อแบบ center lock ด้านหน้าขนาด เก้าจุดห้า คูณ ยี่สิบ นิ้ว จับคู่ยางมิชลินไพลอตสปอร์ต ส่วนล้อหลังขยายขนาดเป็น สิบสองจุดห้า คูณ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ห้องโดยสารดิบสุดๆ ด้วย layout แบบรถ track ตกแต่งด้วยคู่สี two-tone ด้านหน้ามีมาตรวัดอนาล็อกวางเรียงราย หลังพวงมาลัย สี่ ตัว เสริมด้วยปุ่มกดและสวิตช์ควบคุมแบบ toggle สไตล์ดั้งเดิม จอแสดงผลแบบดิจิตอลมีเพียงจอเดียวเท่านั้น นั่นคือกระจกมองหลังแบบดิจิตอล เซลิพานอฟ ระบุว่าเขาจงใจออกแบบให้ห้องโดยสารมีการควบคุมและใช้งานแบบ Analog Driving เนื่องจากเขาเป็นคนที่หลงใหลในการควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ แบบ manual ชุดระบบขับเคลื่อนไม่มีอะไรซับซ้อน นีลู ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ใช้กำลังจากเครื่องยนต์เบนซิน วี สิบสอง ความจุ หกจุดห้า ลิตร ของ Harley Engine จับคู่ระบบส่งกำลังแบบธรรมดา เจ็ด จังหวะของ Cima เอส พี เอ กำลังสูงสุดผลิตได้ หนึ่งพันเจ็ดสิบ แรงม้า ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อนาที ความเร็วสูงสุดจำกัดเอาไว้ที่ สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง หนึ่งในไฮไลท์ที่ชอบมากๆ ก็คืออัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้น เซลิพานอฟระบุเอาไว้ว่าขึ้นอยู่กับผู้ขับขี่ สำหรับการผลิต นีลูจะใช้บริการบริษัทวิศวกรรมและการผลิต Area Group ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองเออร์ไวน์ รัฐแคลิฟอร์เนีย ให้รับหน้าที่ผลิตตัว prototype และรถสำหรับลูกค้ากลุ่มแรก ณ เวลานี้เซลิพานอฟตั้งเป้าจะผลิต นีลู ยี่สิบเจ็ด แบบจำกัดจำนวนเพียง สิบห้า คันเท่านั้น อย่างไรก็ตาม เขายังวางแผนจะผลิตเวอร์ชั่นถนนที่สามารถวิ่งได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ออกมาให้นักสะสมอีก ห้าสิบ คัน เสริมด้วยรุ่นพิเศษที่ออกแบบและตกแต่งแบบ One Off อีก สี่ คันด้วย
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการอัปเดตในช่วงของ Text Time ค่ะ ใครที่ชื่นชอบเทคโนโลยีสามารถติดตามได้ทุกช่วงต้นรายการ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะต้องไปพักชมโฆษณาก่อนสักครู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับเรากันต่อในช่วงหน้าค่ะ
ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก บี เอ็ม ดับเบิลยู สุนทรียภาพแห่งการขับขี่ เป็นทุกอย่างเพื่อทุกโมเมนต์ New เอ็ม จี อี เอส Comfortable ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus
มาอยู่กับเราสองคนกันต่อค่ะในช่วงของ Trip Drive ค่ะ
ทริปได้ค่ะ
Trip Drive สัปดาห์นี้นะคะ พี่แหม่มก็จะพาไปทดลองขับรถยนต์ค่ะ กับค่าย Volvo ค่ะ แต่ว่าจะเป็นรุ่นใดนั้นไปติดตามชมพร้อมกันกับเราได้เลยค่ะ
มาถึงช่วงนี้นะคะสำหรับพี่แหม่มพามานี่เลยค่ะ เข้าในส่วนของค่ายวอลโว่เขาเปิดการอบรมหลักสูตรอะไรจ๊ะเอาแนะนำก่อน
อ่าครับ วันนี้เป็นอ่ะ
แนะนำก่อนลืมลืม
ผมผมบอลคาทูเดย์นะครับ
วันนี้มาสองคน
ก็มาเป็น buddy ให้พี่แหม่มในการทดสอบหรือว่าวันนี้เป็นการอบรมการขับขี่รถยนต์แบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของทาง Volvo นะครับ ในงาน Volvo Electric Vehicle Driving Academy
Electric Vehicle Driving Academy นะจ๊ะ
นะครับ
เรียกว่าวันนี้เขาจัดให้คือหนึ่งคันกับสองสื่อที่จะร่วมกัน
ใช่สองสื่อ นะครับ
วันนี้เราจะเจอทั้งหมดกี่ station
เรามีสี่ station หลักๆนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ให้ลอง feeling พวงมาลัยแล้วก็คันเร่งแล้วก็เบรกสามอย่าง เพราะว่า
อ่า
รถไฟฟ้าที่สำคัญเนี่ยก็มีอยู่สามอย่างนี้เนาะถ้าเราเรียนรู้และคุ้นชินเราจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่อนข้างง่ายนะครับ
อืม อืม อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ร้อนมากไปเดี๋ยวไปลุย
อ่าเดี๋ยวเราไปลองขับกันครับ
สี่สถานีกันเลยไป
สี่สถานีกันไปครับ
เรื่องของรถไฟฟ้าเป็นเป็นเรื่องใหม่ของคนทุกคน
ครับ ใช่ครับ
แล้วคนทุกคนคิดว่าขับสันดาปแล้วขับแบบนี้
อ่าใช่
มันชิลๆไม่ใช่นะ
ใช่
ไม่ใช่นะ
จริงๆมันต่างกันพอสมควรนะครับ
อื้อฮื
ตั้งแต่
อ
ตั้งแต่การดูแลเลย ตั้งแต่การใช้ตั้งแต่การขับสมรรถนะอะไรต่างๆ
ใช่
คือแบบว่าต่างกันค่อนข้างเยอะ ซึ่งเราก็ต้องมาอบรมกันดูว่าวันนี้เขาจะสอนอะไรเราบ้าง
อืม
อย่างเบื้องต้นข้างในเมื่อกี้ก็สอนตั้งแต่ท่านั่งอะไรแบบนี้เนาะ
ตั้งแต่ท่านั่ง ท่านั่งอะเป็นเรื่องสำคัญอยู่แล้ว
ใช่สำคัญ
ไม่ว่าจะเป็นรถ
ครับ
สันดาปหรือรถไฟฟ้า
ครับ
พี่แหม่มมองว่าสำคัญสุด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ประการสำคัญน่ะ
อืม อืม
กับการอบรมเมื่อกี้เนี่ยกับเรื่องของอัตราเร่ง
อืม
ซึ่งจริงๆอะแป้นเบรกที่รถไฟฟ้ากับรถเครื่องสันดาป
อ่าไม่เหมือนกัน
กันไม่เหมือนกันฟีลคนละอย่างการออกตัวหรือความเร็วหรือความแรงอะ
feel คนละอย่างเลย ครับ
ถึงคุณจะออกแค่เนี้ย
อืม
มันคนละเรื่องกัน
ใช่ครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันครับว่าเป็นยังไงบ้างใน
อืม
station แรก
ไปเข้าสู่ของการอบรม <giggles> ไป
อ่า ครับ
station หนึ่ง
อ่าโอเคอันนี้ station แรกนะเราก็รู้แล้วเมื่อกี้พาดู route แล้วนะครับก็เป็นการ Emergency Brake Test
อืม
นะครับก็พี่แหม่มขับไปปุ๊บพอถึง pylon ในจังหวะที่วางคู่กันน่ะพี่แหม่มกระทืบกระทืบเบรกลงไปเต็มที่เลยนะครับเพื่อดูอาการของรถเวลาเราเบรกเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแล้วเราก็จะยูเทิร์นกลับไปเสร็จแล้วเป็นการลอง
ใช่ ใช่
handling ของการเข้า slalom
สลาลอม ใช่
นะครับอันนี้ก็เป็น station แรกอ่าไปครับไปเต็มที่เห็นไหมสามสิบสี่สิบกระทืบถูกต้องครับผมนี่แหละอ่าไปทีนี้เราไป slalom ต่ออ่า pylon ล้มทางไหนไปทางนั้นเลยครับโอเคเป็นไงครับ handling
เอ อ อัตราเร่งต้องบอกว่าตอนออกตัวเนี่ย ด้วยความว่าไฟฟ้าอย่างที่เราพูดกันตั้งแต่ต้นคลิป
เนอะ
ว่ามันพุ่งเลย
ไม่ต้องรอรอบ
มันไม่มีคำว่ารอรอบพุ่งเลย เพราะฉะนั้น สิ่งเนี้ยอยากจะฝากผู้ใช้รถไฟฟ้า
ใช่ใช่ใช่
อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์มันพุ่ง
ครับ
นั่นหมายความว่าคุณต้องรู้ว่าความเร็วเท่า เท่าไหร่ที่คุณสามารถควบคุมมันได้
ใช่ ควบคุมได้
ใช่
ก็ต้องควรขับขี่ด้วยความระมัดระวังเพิ่มขึ้นเพราะ
อย่างเคสเมื่อกี้เนี้ยที่ให้เราเบรกกระทันเบรกอะนั่นหมายความว่าเขาสร้างสถานการณ์ว่าเจออะไรก็ไม่รู้ว่าแต่ความเร็วเราอะ
ครับ ครับ อ่ะแล้วเราเบรก
มันมาตรงเนี้ย แต่ด้วยตัวเนี้ยโอเคในส่วนของระบบของในในตัวของ Volvo อะ
ครับ
เขามาเขามี
เขาก็มีมาให้ครบอยู่แล้ว
อ่า มันเลยผู้ใช้คำว่าเอาอยู่
อ่า
อ่า
โอเค station ที่สองนะครับจะเป็น station understeer นะครับแน่นอนว่า
ผม
station นี้สนุกสนานมากมันจะลื่นแต่เขาจะฉีดน้ำแล้วให้รถเสียอาการแล้วดูซิว่าระบบควบคุมมันจะเข้ามาช่วยหรือว่าจะไม่ช่วยหรือว่าเราจะควบคุมด้วยตัวเองเดี๋ยวดูกันนะครับโอเครอบสุดท้ายครับ
เขา
understeer พี่แหม่มหกสิบนะครับ อ่าไปครับไปอีกโอเคสี่สิบห้าสิบหกสิบแล้วครับไปหน่อยครับไปหน่อยไปหน่อยอ่าหักครับ เบรกครับมองโค้งอ่า อ่าว่าโอเคความเร็วถึง เราก็ผ่าน station understeer ไปแล้วเนาะ
อันที่สองเราเหลืออีกสอง station
เราก็ได้ลองกันความเร็วเราก็จะเห็นว่าความเร็วที่แตกต่างมีผลต่อการขับขี่แล้วก็จังหวะการหักพวงมาลัยนะครับการมองไปในโค้งนะครับให้มองทางออกนะครับรวมไปถึงจังหวะที่เวลาเรา understeer เนี่ยเราก็เบรกเพื่อช่วยให้รถมันอยู่
เอาง่ายๆนะถ้าถามว่าในความคิดของพี่แหม่มนะ
ครับ ครับ
ถ้าเอาทำมาเขาเรียกว่าชีวิตปกติอะคุณเจอฝนเจอน้ำบนท้องถนน
ใช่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 
อันดับแรกคือต้องลดความเร็ว
ลดความเร็วดีที่สุด
ให้ให้ให้เหลือน้อยที่สุด
ใช่
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะ
ใช่
ยังไงบ้างแล้วรู้สึกไงไอ้ตัวนี้
ผมว่ามันมันอยู่ดีนะและถ้าใน
อืม
limit ประมาณ speed ประมาณนี้
อืม
และการมีถนนเปียกอ่ะมันถือว่ามันเอาอยู่นะครับ
ใช่
แล้วก็ระบบก็เมื่อกี้ก็คือใช้แค่ระบบเบรกเลยชัดๆ อันนี้เราไป station braking แต่น่าจะ braking ความเร็วเยอะกว่าเดิมแล้วก็ lane change อันนี้ก็จะ advance กว่าการเบรกสั้นๆเมื่อกี้นิดนึง โอเคครับ station นี้ก็จะเป็นการทดสอบเบรกฉุกเฉินพร้อมหักหลบสิ่งกีดขวางนะครับ หรือว่า braking and emergency change
ถูกต้อง
lane change นะครับ เดี๋ยวพี่แหม่มรอบแรกใช้ประมาณ
ความเร็วกำหนด
หกสิบ นะครับ ตรงไปที่ pylon ตัวที่ล้ม แล้วกระทืบเบรกนะครับ ทางป้าย โอเค สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ แล้วครับ เกินแล้วครับ เกินแล้วครับ เจ็ดสิบ กว่าแล้ว
ตกใจเลขคุณ
เจ็ดสิบ กว่าด้วย
จริงเหรอ ไม่เป็นไร คุมพวงมาลัยได้
ใช่ใช่ใช่
จริงๆ
ก็คือเบรกให้ไม่ชนสิ่งกีดขวางด้านหน้า ไป สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แล้วครับ อย่างเงี้ยไป อย่างเงี้ยไป อ่า
Station
ก็มีทั้งเลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวานะครับ หลบสิ่งกีดขวาง ก็เราก็ได้รู้ว่าการควบคุมพวงมาลัยอ่ะไม่ต้องหักเยอะ
ไม่ต้องหักเยอะ
นะครับแค่พ้นสิ่งกีดขวางแล้วเราก็เบรกให้มันหยุดแค่นั้นเอง โอเค เดี๋ยวเราไป station สุดท้าย ซึ่งเขาว่ามันที่สุดในวันนี้ก็คือ station Move Test
มูเตอร์ครับ
นะครับ คือขับตรงมาแล้วหักหลบขวาสิ่งกีดขวาง แล้วหักกลับซ้ายแล้วตรงไปนะครับ
สาย
Move Test ครับ ไปครับ ไปครับ ไปอีก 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 ห้าสิบ ยก ช้าไป อ่า ขึ้นตรง ขวา ขึ้นตรง
มาเสร็จสิ้นภารกิจของเราสองคนแล้วนั้นคือพี่แหม่มแล้วก็น้องบอลเป็นไงบ้างอ่ะขอความคิดเห็นหน่อยในส่วนของตรงนี้
ใช่ครับ ครับผม ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ได้ศึกษาและเรียนรู้การควบคุมรถ ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้า
อืม
ซึ่ง
อืม
แน่นอนว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยให้พละกำลังสูง แล้วก็มาอย่างรวดเร็ว
อืม
อย่างที่พี่แหม่มเห็นเห็นไหม
ใช่ ใช่ใช่
กดปุ๊บมาปั๊บนะครับ มันทำให้เราต้อง control คันเร่ง control เบรกเพิ่มขึ้น และในแต่ละ station เนี่ยก็ให้เราเรียนรู้และควบคุมได้เป็นมากยิ่งขึ้นเนาะ
ใช่ อ่ะ ส่วนของผู้หญิงนะ ในมุมของผู้หญิงก็ต้องบอกเลยว่า จริงๆ ถ้าคุณได้ดูติดตามทุกช่วงเมื่อกี้เนี้ย
ครับ
แหม่มย้ำเรื่องข้อแรกเลย เรื่องการควบคุมความเร็ว เพราะว่า
ใช่ใช่สำคัญ
พอเป็นไฟฟ้าปุ๊บทุกอย่างมาแรงหมดเลย อ่ะ เก็บข้อมูลทั้งของเราสองคนเลยที่เราคุยกันไปในระหว่างเทสเลยนะคะ
ครับ ครับ
ในระหว่างเขาเรียกว่าเข้าส่วนของการอบรมการขับ
นะ ใช่ในแต่ละ station
ควบคุมของรถยนต์ไฟฟ้า
ครับ
อ่า แล้วเจอกันใน อี พี หน้านะจ๊ะบ๊ายบาย
โอเคครับ บ๊ายบายครับ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปได้ในสัปดาห์นี้ค่ะยังไงสัปดาห์หน้าเราก็จะเอาช่วงคลิปได้ดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมกันต่อค่ะ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้พักชมโฆษณาก่อนสักครู่ ช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ
ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก สีสันโดย เบนดริก เบรก หนึ่งร้อย ปีแห่งความปลอดภัย มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก บี เอ็ม ดับเบิลยู สุนทรียภาพแห่งการขับขี่
ค่ะ มาอยู่กับเราสองคนกันต่อนะคะ ในช่วง Motor News ค่ะ
Motor News ค่ะ Motor News สัปดาห์นี้นะคะก็รวบรวมข่าวสารและก็กิจกรรมต่างๆของรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเอามาอัปเดตคุณผู้ชมกันจะเป็นข่าวสารอะไรบ้างนั้นไปอัปเดตพร้อมกันได้เลยค่ะ
นิสสันเปิดโฉมนิสสันนาวาร่าใหม่ ด้วยการเติมสีสันภายในดีไซน์ใหม่พรีเมียมสปอร์ตมากขึ้น แผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ หน้าจอทัชสกรีนขนาด เก้า นิ้ว กระจกแบบ acoustic glass ที่ช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอก มาด้วยกัน สี่ รุ่น โดยรุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ และ Pro ทู เอ็กซ์ เครื่องยนต์มาตรฐานไอเสีย Euro ไฟว์ ขนาด สองจุดสาม ลิตร twin turbo กำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด รุ่น Double Cab King Cab และ Single Cab เครื่องยนต์ สองจุดสาม ลิตร เทอร์โบแปรผัน กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยสาม นิวตันเมตร เกียร์แมนนวล หก สปีด พร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์ ตะวันฉาย พี เค แสนชัย มวยไทยยิม พร้อมเพลง ทน พร้อมลุย โดยสงกรานต์ The Voice โตโยต้ามอบรถยนต์ เครื่องยนต์ ชิ้นส่วนรถยนต์ และเครื่องมือรวม สิบสาม รายการ เพื่อใช้ประกอบการเรียนการสอนแก่สถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น เพื่อพัฒนาบุคลากรที่มีศักยภาพ สู่ภาคการผลิตและบริการ ตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้าที่ต้องการใช้รถยนต์ที่มีเทคโนโลยีหลากหลาย เอ็ม จี เผยทิศทางแบรนด์ครึ่งปีหลังในงาน เอ็ม จี Dealer Conference สองพันยี่สิบสี่ เตรียมแผนขยายฐานลูกค้าด้วยยนตกรรมไฮบริด พร้อมประกาศชัด ยานยนต์กลุ่มสันดาปจะถูกแทนที่ด้วยยานยนต์ไฮบริดประสิทธิภาพสูง ในขณะที่รถยนต์ไฟฟ้าจะได้รับการพัฒนาให้ก้าวล้ำยิ่งขึ้น ควบคู่กับการบริการ โดยมุ่งเน้นกลยุทธ์การตั้งราคาที่คุ้มค่า สมเหตุสมผล และการสร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพของผลิตภัณฑ์ บี วาย ดี ร่วมกับ Rewe Automotive เปิดตัว บี วาย ดี Sealion หก ดี เอ็ม ไอ Super Hybrid รถยนต์ ซี เอส ยู วี Plug-in Hybrid รุ่นแรกที่ผลิตในไทย ขนาด ห้า ที่นั่ง ห้า ประตู ภายใต้คอนเซปต์ Ocean X กระจังหน้าแบบไร้ขอบโค้งมนคล้ายหยดน้ำ โคมไฟแบบตัว C เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร แบตเตอรี่ขนาด สิบแปดจุดสาม กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง Ford ขยายศักยภาพโครงการเปลี่ยนความรู้สู่อาชีพ มอบทุนการศึกษาพร้อมชุดสื่อการเรียนการสอน แก่วิทยาลัยเทคโนโลยีนนทบุรี จำนวน สิบ คน รวมมูลค่าทุนการศึกษากว่า เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาท พร้อมเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ไบเทอร์โบ เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด ที่ใช้ในรถ Ford Ranger และ Ford Everest เพื่อใช้เป็นสื่อการสอน ได้เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ ในรถยนต์รุ่นล่าสุดของ Ford อีกทั้งเพื่อเตรียมเยาวชนไทยให้มีทักษะที่พร้อมรองรับกับงานในอนาคต และลดความเสี่ยงจากนักศึกษาที่มีความตั้งใจ และมีความสามารถหลุดออกจากระบบการศึกษาเนื่องจากขาดแคลนทุนทรัพย์ ยานยนต์สแควร์กรุ๊ปจัดงาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบสี่ จัดทัพโชว์รูมแบรนด์ดัง นำยนตกรรมโมเดลล่าสุดทั้งรถยนต์ รถอเนกประสงค์ ยานยนต์ไฟฟ้า และมอเตอร์ไซค์ เนรมิตพื้นที่จัดงานเป็นโชว์รูมขนาดใหญ่ โดยปีนี้มีกว่า สามสิบ แบรนด์ พร้อมโปรโมชั่นพิเศษตลอด สิบ วัน ตั้งแต่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ถึง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ไบเทคบางนา ไทยฮอนด้าจัดการแข่งขันทักษะฝีมือช่าง Honda Mechanic Skill Contest สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ ยี่สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อยกระดับมาตรฐานและคุณภาพการบริการของนายช่างประจำศูนย์ Honda Wing Center และ Honda Big Wing ทั้งในเรื่องของการซ่อมบำรุงและวิเคราะห์ปัญหาของรถจักรยานยนต์ จากโจทย์ที่ประยุกต์มาจากสถานการณ์ที่ลูกค้าเข้าใช้บริการจริง โดยผู้ชนะการแข่งขัน สาม อันดับแรกในประเภทรถเล็กและรถบิ๊กไบค์ระดับประเทศ จะเป็นตัวแทนนายช่างจากประเทศไทยไปแข่งขัน Honda Mechanic Skill Contest ในระดับเอเชียโอเชียเนีย สองพันยี่สิบสี่ ภายในปลายปีนี้ Yamaha Thailand Racing Team เปิดตัวชุดแข่งลายพิเศษ เพื่อฉลองการครบรอบ หกสิบ ปี บริษัทไทย Yamaha Motor โดยการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยโลโก้ หกสิบ ปี ไทย Yamaha Motor สีน้ำเงินฟ้า สี่ โลโก้ จนกลายเป็นวงกลมที่เปรียบเสมือนวงล้อที่พร้อมทะยานไปสู่เป้าหมาย โดยโลโก้นี้จะถูกวางอยู่ที่ชุดแฟริงหน้า และแฟริงด้านท้ายของรถแข่ง Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ หก และชุด Racing Suit ของสองนักแข่งในสังกัด Yamaha Thailand Racing Team ทีมนิสสันฟอร์มูล่า E คว้าชัยชนะในการแข่งขันรอบสุดท้ายของ เอ บี บี เอฟ ไอ เอ Formula E World Championship ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ คว้าอันดับที่ สี่ ในการแข่งขันประเภททีม ฤดูกาลที่ สิบ ด้วยคะแนน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แต้ม ขณะที่โรแลนด์ก็คว้าอันดับ สี่ ในการแข่งขันผู้ขับ โดยมีเฟอร์เนทรัสอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด นอกจากนี้ทีมนิสสันยังคว้าอันดับที่ สาม สำหรับถ้วยรางวัลของผู้ผลิตอีกด้วย Howden Maxi Insurance จัดโครงการ Your Get What You Give มอบเงินบริจาคจำนวน แปดหมื่นสี่พัน บาท จากการขายเสื้อยืด Howden เพื่อระดมทุนมอบให้กับมูลนิธิเด็กโรคหัวใจ ช่วยเหลือรักษาเด็กด้อยโอกาสที่ป่วยโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดด้วยการผ่าตัด ไทยฮอนด้าสร้างผลงานระดับนานาชาติ โดยนักบิดดาวรุ่งจาก Honda Racing Thailand คว้าชัยชนะในระดับนานาชาติ จากผลงานของสองนักบิดดาวรุ่ง มิก ธนัท ละอองปลิว และไมคิว เกียรติศักดิ์ สิงหพงศ์สังกัดทีม Astimo เอส ไอ Racing วิทไทย Honda คว้าชัยชนะพร้อมสร้างสถิติแชมป์ที่อายุน้อยที่สุดในศึก Endurance นานาชาติสุดโหด Suzuka โฟร์ Hour Endurance สองพันยี่สิบสี่ รุ่น เอส ที หกร้อย ที่สนามซูซูกะ International Circuit ประเทศญี่ปุ่น นอกจากนี้ สอง นักแข่งดาวรุ่งไทยยังร่วมทัพ Honda ซี บี อาร์ Series ด้วยการทำผลงานเขย่ารายการ เจ้าความเร็วสุดยิ่งใหญ่แห่งทวีป รายการ เอฟ ไอ เอ็ม Asia Road Racing Championship สองพันยี่สิบสี่ ในรุ่น Super Sport หกร้อย ซีซี ในสนามที่ สี่ race ที่ สอง ที่ประเทศอินโดนีเซีย ไมคิว เกียรติศักดิ์ สิงหพงศ์คว้าโพเดียม top สาม ได้รั้งอันดับที่ ห้า ของตารางคะแนนสะสม มีทั้งสิ้น สี่สิบแปด คะแนน ด้านมิก ธนัท ละอองปลิว เข้าเส้นชัยในอันดับที่ สิบ และสามารถทำเวลาสถิติต่อรอบเร็วที่สุดของการแข่งขันด้วยเวลา หนึ่งจุดสามแปดจุดสองสี่หก นาที จบการแข่งขันรั้งอันดับที่ แปด ตารางคะแนนสะสมมี ห้าสิบแปด คะแนน โมตุลเปิดตัวโมตุล สามร้อย วี น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เกรดพรีเมียม ซึ่งได้รับการพัฒนาให้มีกำลังและสมรรถนะที่เพิ่มขึ้น โดยไม่ส่งผลกระทบต่ออายุการใช้งานของเครื่องยนต์ ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับกลุ่มรถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่ และผู้ที่ต้องการเร่งสมรรถนะของรถ รวมถึงกลุ่มผู้ใช้รถจักรยานยนต์ขนาดเล็ก ที่มองหาผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องยนต์ที่เหนือชั้นมากขึ้น โดยคิดค้นขึ้นด้วยนวัตกรรมที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะที่ใช้เทคโนโลยี Ester Core ซึ่งพัฒนามาจากประสบการณ์ในสนามแข่งขันกีฬามอเตอร์สปอร์ต
ค่ะก็อัปเดตข่าวสารจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงช่วงท้ายรายการค่ะ ก่อนจะจากกันไปสามารถติดตามรายการเราได้ทาง
สาม ช่องทางเช่นเคยค่ะ ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Facebook Fanpage หรือว่า YouTube Channel ค่ะ
วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วพวกเราสองคนได้ใหม่สัปดาห์หน้า
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ